สวัสดีครับอยู่กับผมในตอนไหนกันนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่น จำลองการ พ่นไฟ เกมมิ่ง อันนี้ไม่ได้เรียนแบบคัดชานะ แต่วันนี้ก็ จะมา วันนี้ก็ต้องขออภัยที่เล่นไปก่อนครับตอนนั้นแบบ ไม่ว่างไง ที่อัดคลิปอะ นั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าง สักนิดเลย วันนี้ผมก็จะมา กัน ต่อไป ก็จะมา จะพา ไปล่อง อันไกลโพ้น ไปแล้วทุกคนผู้เล่น ที่จริงไป2แมปแล้วแหละไป2ด่านแล้ว แต่ผมลืมอัดอะ ผมต้องขออภัยด้วยครับขออภัยแบบสุดขีดนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม Not King ผมนี่แหละ Not King ก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยครับทุกคน รถไฟก็ไม่ได้เรื่องอะไร สัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้ สัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้ นี่ ผมไม่รู้ผมจะอัดคลิปแล้วมีเสียงไหมผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ก็ ครับพี่อัดคลิปก่อนนะ พี่อัดคลิปก่อนนะ ขอไปครับร้องผมมากวน โอ้ยเป็นแก้ว ไม่เป็นไร มีบิลเลียนกว่าแล้ว ไปดิไปดิฉี่ไหม แม่น้องฉี่ยัง อ่ะโอเคทุกคนปักกี้ขออภัย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ จะไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว อัดคลิปก่อนโอเคไหม โอเคครับทุกคนเราเปิดสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปดูกันเลย อันนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเปิดไปแล้ว เคยเปิดไปแล้ว ได้สัตว์เลี้ยงไก่ ถ้าทุกคนอยากเข้ากรุ๊ปก็เข้านะจะได้สัตว์เลี้ยงคูณ 3,000 โอ้ my god คนอย่างเยอะเลย ถ้าทุกคนเข้ากรุ๊ปแบบ ทีเดียวทุกคนรวยเลย แบบ รวยมากเศรษฐีอ่ะ จริง เลยดิ อันนี้ต้องรอ1 ชั่วโมง ผมก็รอไปแล้ว ผมก็ได้ไปแล้วด้วยตอนนั้น ไม่ต้องเปิดได้แล้ว โอ้โห1 ชั่วโมงทุกอย่างเลย ขอไปนะครับเมื่อกี้เลย ไปดิ เออ นั่นแหละ พ่นไฟเลยพ่นใส่หน้าเลยเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน ปากเราเหม็นไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมี Robux เหรอ ชุด Minecraft ว้าว Minecraft เพื่อนเป็น Minecraft นะทุกคน ทุกคนสังเกตที่ด้านหลังใช่ไหมมันไม่ใช่กระเป๋าทุกคน มันไม่ใช่กระเป๋า มันคือ jetpack ทุกคน ผมซื้อไปแล้ว แล้ว ผมก็ได้เงิน 1 million มาแล้วเลยนี่2 million จุด60แล้ว ทุกคน ให้ผมซื้ออะไรผมคิดว่าซื้ออะไรฮะ ซื้อ ไหนดี อันนี้ก่อน What มันซื้อบ่ได้ เออ นั่นแหละ เงินลดแล้วทุกคน 80 ล้านเห็นไหมเห็นไหม คนดูตรงนี้ ตรงนี้ อย่างเยอะเลย พ่นไฟ รับรอง AFK 1 ล้านชั่วโมง ไม่จริงหรอก 2 นาทีก็หมดแล้ว แต่ผมคิดว่าไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอก โอเคนะ ไม่ถึงหรอก จริงๆอ่ะ เนี่ย เราไป20 ล้านละตอนนี้ โอ้ อ่ะเข้าแบบ อุ้ยตกใจเลย เย้ได้เหรียญมาแล้วทุกคน อันนี้คือด่านที่2นะ อันนี้คือด่านที่2นะทุกคน นี่ไม่ใช่ด่านแรกนะ ผมบินมาแล้ว เนี่ยใช้ jetpack กดไอ้ตรงด้านล่างนี้นะทุกคน กดตรงนี้มันจะบินได้ เท่าไหร่ ถ้าอยากกลับบ้านก็ เข้าประตู กลับ มีหลาย มีแบบ1 ถึง 10นะเพราะผมคำนวณมาแล้ว 10ไอ้ตรงนี้ก็คูณ26ผมจำได้ เพราะผมคูณมาแล้ว ผมเอามาบวกกัน บวกบวกบวก มันก็เลยได้26 10แมปเท่ากับ26นะทุกคน คูณ
อะไร
โอ้เต็มอีกแล้วทุกคน อันนี้น้ำมันกับ เงินนะทุกคน เงิน billion ละ เงิน billion เลย หลักร้อยก็พุ่งแล้วทุกคน ทุกคนเราจะมาซื้อพ่นไฟกัน โอ้โห พ่นไฟโอ้โห พ่นไฟทีเดียวร้อยล้าน โหดเกิน เดี๋ยวดูทุกคน ดูพ่นไฟ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว แล้ว อ่ะ ร้อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อุ้ยรถเร็วอ่ะ เร็วมากทุกคน เร็วแบบ เร็วแบบ มากๆเลย อุ้ยกระเป๋าคนนี้เขาไป ไอ้นี่แล้วอ่ะ แต่ของเราไม่เป็นไร ซื้อเลย เย้ ซื้อไป1 billion คนซื้อกันหมดแล้ว คนในขณะนี้ผมก็ขอ AFK ก่อนนะ ทุกคนเราอยากได้สัตว์เลี้ยงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเราจะ AFK ไป เราจะ AFK ต่อนะ สัตว์เลี้ยงเมื่อกี้25 billion เราจะถึงเป้าหมายนั้นโอเค ต้องได้ legend ก่อนอย่างแรกเลย โอเคครับทุกคน เขาเริ่มมา17 ล้านนะครับ7 billion รออีกแป๊บนึงนะมันช้า โอเค ให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ทุกคนเหลืออีก5 billion แล้วทุกคน เย้ อีกไม่นานทุกคนอีกไม่นาน ไม่นาน แป๊บเดียว คนเงินถึงแล้วมา คนมาเปิดสัตว์เลี้ยงกัน ไปได้อะไร ได้อะไร ไปดิได้อะไรทุกคน โอ้โหต้องการแล้วทุกคน5 ล้าน ของแร่นี่ก็ไม่เป็นไร เงินเหลือ1 billion ไม่เป็นไร เท่าไหร่ โว้ทุกคน เงินดูมัน มันคือมันเยอะ ดูดิคนละ20,000แน่โอ้ คนดูดิ ทีเดียว2 billion แล้วอ่ะ4 billion ดูดิพ่นไฟทีเดียวอ่ะ อุ้ยหัวตัวคุบอีกอ่ะ โหดมาก ทุกคน rank up แล้วนะ1 2 3เย้ rank up แล้วทุกคน5 บาท คนตอนนี้เราก็ เมื่อกี้เงียบไป ดู rank up แล้วแบบ โห คือแบบช้ากว่าเดิมอีก
วิสาหกิจชุมชนประมงอะไรนะ
แล้ว jetpack มันไม่หายด้วย ยอด
เราขอให้มันทีเดียวไปเลย
rank up มันเหมือน save ไปอะ
มันเป็นงบ
rank up อะ
ตรงนี้มันเป็นงบ
มัน save ไว้
ปิดงบ ก็อาจจะช้าหน่อยนึง
วันนี้พูดไม่ได้ วันนี้พูดได้อยู่แหละแต่ว่า
ครับ
มันจะเจ็บ เหงือกไอ้ด้านบนตรงฟันอะ
ไปเรียบร้อยไงเผื่อแบบ
มันเจ็บ
ปั๊บรับโชคขึ้นมา
วันนี้อาจจะพูดไม่ได้
เพราะว่าถ้ามีเอกสารครบมันก็ยังดีไงมันจะได้ยื่นนู่นยื่นนี่มันยังแน่นหน่อยถ้าเกิดว่า
มันเจ็บไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye bye เจอ part ไหน เจอ part ใหม่นะทุกคน
รอบนี้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนี่ยตอนไหนไหนตันนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่น จำลองการพ่นไฟ gaming อันนี้ไม่ได้เรียนแบบคัดชานะ ส่วนวันนี้ก็ จะมา พ่นไฟนะ แต่แบบนี้ก็ต้องขออภัยที่เล่นไปก่อนครับ ตอนนั้นแบบ
ชี้ชี้เดี๋ยว
ไม่ว่างไง ที่อัดคลิปอะ มันก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าง ไม่ว่างสักนิดเลย วันนี้ผมก็จะมา พาเล่นแบบนี้กัน วันนี้เราจะไปต่อไฟ ทุกคนถ้าเราเต็มนะ เราก็จะมาเติมตรงนี้ ทุกคนถ้าเราอยากมี part 2คอมเมนต์ ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไร จัดต่อเลย โอเคเยอะ วันนี้ก็ จะพา ไปล่อง อันไกลโพ้น ไปแล้วทุกคนผู้เล่น ที่จริงไป2 map แล้วแหละ ไป2ด่านแล้ว แต่ผมลืมอัดอะ ผมต้องขออภัยนะครับ ขออภัยแบบสุดขีดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม not king ผมนั่นแหละคือ king ก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับทุกคน รถไฟก็ไม่ได้เรื่องเลย ผมไม่รู้มันชื่อว่าอะไร ชื่อเพิ่มสัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อเพิ่มสัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้ นี่อีก ผมไม่รู้ผมจะอัดคลิปแล้วมีเสียงไหมผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ก็พาไปเล่นนะครับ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 พี่อัดคลิปก่อนนะ พี่อัดคลิปก่อนนะ ขอไปครับร้องผมมากวน โอ้ยเป็นอีกแล้ว ไม่เป็นไร มีบิลเลียนกว่าแล้วไปดิไปดิฉี่ไหม แม่น้องฉี่ยัง อ่ะโอเคทุกคนปักกี้ขอไป ทุกคนครับตอนนี้เราก็ จะไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว อัดคลิปก่อนโอเคไหม โอเคครับทุกคนเราเปิดสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปดูกันเลย อันนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเปิดไปแล้ว เคยเปิดไปแล้ว ได้สัตว์เลี้ยงไก่ ถ้าทุกคนอยากเข้ากลุ่มก็เข้านะจะได้สัตว์เลี้ยงคูณ 3,000 โอ้ my god คนอย่างเยอะเลย ถ้าทุกคนเข้ากลุ่มแบบ ทีเดียวทุกคนรวยเลย แบบ รวยมากเศรษฐีอ่ะ จริง ไปดิ อันนี้ต้องรอ1 ชั่วโมงผมก็รอไปแล้ว ผมก็ได้ไปแล้วด้วยตอนนั้น อ๋อไม่ต้องเปิดแล้วนะ โอ้โห1 ชั่วโมงทุกอย่างเลย ขอไปนะครับเมื่อกี้เลย ไปดินั่นแหละ พ่นไฟเลยพ่นใส่หน้าเลยเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน ปากเราเหม็นไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมี Robux เหรอ ชุด Minecraft ว้าว Minecraft เพื่อนเป็น Minecraft นะทุกคน ทุกคนสังเกตที่ด้านหลังใช่ไหมมันไม่ใช่กระเป๋าทุกคนมันไม่ใช่กระเป๋ามันคือ jetpack ทุกคน ผมซื้อไปแล้ว แล้ว ผมก็ได้เงิน 1 billion มาแล้วด้วยนี่2 billion จุด60แล้ว ทุกคน ให้ผมซื้ออะไรผมคิดว่าซื้ออะไรดีฮะ ซื้อ ไหนดีอันนี้ก่อน What มันซื้อบ่ได้ นั่นแหละ เงินลดแล้วทุกคน80 ล้านเห็นไหมเห็นไหม คนดูตรงนี้ ตรงนี้ อย่างเยอะเลย บนไฟ รับรอง AFK 1 ล้านชั่วโมง ไม่จริงหรอก 2 นาทีก็หมดแล้ว แต่ผมคิดว่าไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอก โอเคนะ ไม่ถึงหรอก จริงๆอ่ะ เนี่ย เราไป20 ล้านละตอนนี้ โอ้ อ่ะเข้าแบบ อุ้ยตกใจเลย เย้ได้เหรียญมาแล้วทุกคน อันนี้คือด่านที่2นะ อันนี้คือด่านที่2นะทุกคน นี่ไม่ใช่ด่านแรกนะ ผมบินมาแล้ว เนี่ยใช้เจ็ตแพ็ค กดไอ้ตรงด้านล่างนี้นะทุกคน กดตรงนี้มันจะบินได้ เท่าไหร่ โอเค ถ้าอยากกลับบ้านก็ เข้าประตู ก็กลับ มีแบบ1 ถึง 10นะเพราะผมคำนวณมาแล้ว 10ไอ้ตรงนี้ก็คูณ26ผมจำได้ เพราะผมคูณมาแล้ว ผมเอามาบวกกัน บวกบวกบวก มันก็เลยได้26 10แมปเท่ากับ26นะทุกคน
แม่
คูณ
อะไร
โอ้เต็มอีกแล้วทุกคน อันนี้น้ำมันกับ เงินนะทุกคน เงิน billion ละ เงิน billion เลย หลักร้อยก็พุ่งแล้วทุกคน ทุกคนเราจะมาซื้อพ่นไฟกัน โอ้โห พ่นไฟโอ้โห พ่นไฟทีเดียวร้อยล้าน โหดเกิน เดี๋ยวดูทุกคน ดูพ่นไฟ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ว้าว แล้ว อ่ะ ร้อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อุ้ยรถเร็วอ่ะ เร็วมากทุกคน เร็วแบบ เร็วแบบ มากๆเลย อุ้ยกระเป๋าคนนี้เขาไป ไอ้นี่แล้วอ่ะ แต่ของเราไม่เป็นไร เลย เย้ ไป1 million มันหมดเร็ว ในขณะนี้ผมก็ขอ AFK กันนะ ทุกคนเราอยากได้สัตว์เลี้ยงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเราจะ AFK ไป เราจะ AFK ต่อนะ สัตว์เลี้ยงเมื่อกี้25 billion เราจะถึงเป้าหมายนั้น โอเค ต้องได้ legend ก่อนอย่างแรกเลย โอเคครับทุกคน เราเริ่มมา17 ล้านนะครับ7 billion รออีกแป๊บนึงนะ มันช้า โอเค ให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ มาทุกคนเหลืออีก5 billion แล้วทุกคน เย้ อีกไม่นานทุกคนอีกไม่นาน ไม่นาน แป๊บเดียว คนเงินถึงแล้วมา คนมาเปิดสัตว์เลี้ยงกัน ไปได้อะไร ได้อะไร ไปดิได้อะไรทุกคน โอ้โห ต้องการแล้วทุกคน5 ล้าน
ครับแม่
ของแร่นี่ก็ไม่เป็นไร เงินเหลือ1 billion เออไม่เป็นไร
ไป ศาล
เท่าไหร่
ส่ง
โว้ทุกคน
ก็ แล้วก็ไปขอไอ้
เงิน
จด
ดูมัน
เนี่ย
มันคือมันเยอะอะ ดูดิ คนละ20,000แน่
ครับ
โอ้ คนดูดิ ทีเดียว2 billion แล้วอ่ะ
เขามาตรวจแผนที่ฟาร์ม
4 billion ดูดิพ่นไฟทีเดียวอ่ะ อุ้ยหัวตัวกุ๊บอีกอ่ะ โหดมาก อ่ะทุกคน rank up แล้วนะหนึ่งสองสาม เย้
ก็มีกันเราก็
rank up แล้วทุกคน5 บาท
ตอนนี้เขาแนะนำ ว่า ถามแล้วว่าได้ไหม เดี๋ยวแค่เป่าฟาร์มเพื่อระบบน้ำเฉยๆนั่นแหละให้มันไม่มีน้ำเสียอะไร อ๋อ
คนตอนนี้เราก็
ขอแบบ
เมื่อกี้เงียบไป ดู rank up แล้วแบบ โห คือแบบช้ากว่าเดิมอีก
วิสาหกิจชุมชนประมงอะไรน่ะ
แล้ว jetpack มันไม่หายด้วย ยอด
ก็ขอให้มันทีเดียวไปเลย
rank up มันเหมือน save ไปอะ
เพราะว่า มันเป็นงบ
rank up อะ
ตรงนี้มันเป็นงบ
มัน save ไว้
ปิดงบ ก็อาจจะหน่อยนึง
วันนี้พูดไม่ได้ วันนี้พูดได้แหละ แต่ว่า
ครับ
มันจะเจ็บ เหงือกไอ้ด้านบนตรงฟันอะ
ไปเรียบร้อยไงเผื่อแบบ
มันเจ็บ
ปุ๊บปั๊บรับโชคขึ้นมา
วันนี้อาจจะพูดไม่ได้
เพราะว่าถ้ามีเอกสารครบมันก็ยังดีไงมันจะได้ยื่นนู่นยื่นนี่มันยังแน่นหน่อยถ้าเกิดว่า
มันเจ็บไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอ part ไหน เจอ part ใหม่นะทุกคน
ไป รอบนี้